สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า วันนี้นะเจ้าเฮานักเรียนสองสองคนนะเจ้านักเรียนโรงเรียนสันป่าตองวิทยาคมเจ้า
ครับวันนี้เฟิร์นเขาอยู่ที่ไหนกันแล้วครับ
วันนี้นะเจ้าเฮามาอยู่ที่กาดหน้าตุ้งฟ้าบดหรือว่ากาดงัวอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่เจ้าเอ๊ะแล้วว่าแต่ว่าวันนี้เฮามาอย่างกันเจ้า
ครับ อ๋อวันนี้นะครับเราจะได้มาทัศนศึกษาดูวิถีชีวิตชาวพื้นบ้านของสันอำเภอสันป่าตองเรานะครับซึ่งวันนี้นะครับอากาศของเราก็ครึ้มๆครับเย็นสบายผู้คนก็เริ่มเดินทางมากันจับจ่ายสิ่งของกันนะครับ
เจ้า ถ้าอย่างไรเฮาไปเข้าไปชมตรงในกันเลยดีกว่าเจ้า
เจ้า น้องมาจากโรงเรียนสันป่าตองวิทยาคมนะเจ้าก็อยากจะมาสัมภาษณ์คุณลุงเนาะบ่ทราบว่าคุณลุงชื่ออย่างก็เจ้า
อืม ชื่อวังกวาง วังกวาง
แล้วคุณลุงมาขายเอ่อขายอะอย่างที่กาดงัวแห่งนี้เจ้า
สมัยก่อนก็ประเดียว
เจ้าตื้อสมัยถ้าสมัยก่อนเหรอเจ้า
สมัยก่อนลุงมาขายผ้า
ขายผ้าอ๋อเจ้า
ขายผ้า
แล้วแล้วอย่างถึงมาเปลี่ยนมาขายผ้าเจ้า
ก็คือ แต่ก่อนมันยัง มันก็ยัง อายุน้อยอยู่เนาะ สาวปลาย กันงัวนี่ ลุงมาขายนี่ประมาณ เอ่อ สองเอ็ดสองสองปี อายุนะ แต่การงัวนี่เปิ้นมีมีก่อนลุง เพิ่มเป็นอ่อนละ แต่การงัวนี่มันมันมีเอกลักษณ์อย่างคล้ายๆกาดร้อยร้อยปีอ่ะ เหมือนตั้งอ่าอะไรอย่างเงี้ย ตลาดน้ำอโยธยาอย่างลักษณะเนี้ยครับมันมีแต่มูลในยุคหลัง อันนี้ตั้งตั้งแต่บึงบานปู่ย่าตาทวดละ แต่เปิ้นคงเอกลักษณ์เดิม เป็นเป็นลักษณะว่าเป็นเป็นกระต๊อบเป็นเนี่ยเป็นเพิงเป็นเนี่ย ปัจจุบันเปิ้นจะเน้นเป็นตึกเป็นอะไรอย่างก็ได้แต่มันปัจจัยเอกลักษณ์เปิ้น
อ๋อ
จุดเด่นของสันป่าตองอำเภอสันป่าตองคือตลาดนัด กาดทุ่งพระบด
แล้วอู้ถึงว่าสมัยแต่ก่อนกับสมัยบัดเดี่ยวนี่มันต่างกันอะไรกะเจ้า
ก็คือความแตกต่างคือมันจะพยายามที่จะแบบ อันอันรักเหมือนเดิมแบบ เหมือนเดิมเดิมอ่ะเหมือนเดิมอ่ะคงเดิมอ่ะ แต่เปลี่ยนนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเอง เพียงแต่วัยวัยหนุ่มวัยสาวเข้าประกาศนัก สมัยก่อนมีคนเฒ่าคนแก่ มีสปะมี มีงัวมีควายมีสารพัดนะฮะสารพัดนึกง่ายๆ
ค่ะค่ะ
นึกจะซื้ออย่างก็ได้อะฮะ
เรียกว่าก่อนชื่อกาดงัวนี่เมื่อก่อนมีก็งัวแต่กับเจ้า
แต่การงัวนี่คือลักษณะแรกๆเนี่ยเปิดก็เป็นการการงัวการควาย ขายงัวขายควายต่าง ต่างอำเภอต่างจังหวัดมาขายที่นี่ แล้วทีนี้ก็เลย ก็มี ที่เริ่มเป็นเป็นผักเป็นไม้เป็นอะไรอย่างของเจ้าบ้านน่ะนะพื้นเพเจ้าบ้าน ทีนี้ก็มา อ่ายุคเก่ากับยุค ประยุกต์อะประยุกต์คือลักษณะว่า ถึงเก่าถึงใหม่นะคงเข้ากันได้ แต่คงเป็นการงัวปัจจุบันเนี่ย
เจ้าวันนี้น้องก็ขอขอบคุณคุณลุงนะเจ้า สวัสดีเจ้า น้องเจ้ามาจากโรงเรียนสันป่าตองวิทยาคมนะเจ้า
เจ้า
อ่าคุณป้าชื่อหยังก็เจ้า
อ๋อ ชื่ออนงค์ ครูจันใหม่ค่ะ
อ๋อเจ้า แล้วคุณป้ามาขายขายที่นี่มือหรือยังเจ้า
อ๋อ ขายมาได้กว่าเศร้ากว่าปีแล้วค่ะ
อันนี้ก็คือขายผ้ามาตลอดเลยมันก็เจ้า
เจ้า ขายผ้ามาตลอดค่ะ
อ๋อ แล้วอยากจะถามว่ากาดงัวสมัยแต่ก่อนกับบัดเดี๋ยวนี้มันต่างกันอย่างไรเจ้า
อ๋อ บัดเดี๋ยวนี้เปิ้นพัฒนา เปิ้นทำในกาดนี่เพื่อมันดีขึ้นน่ะละ ปรับปรุงให้มันดีขึ้นเนาะ ค่ะ
แต่ว่าก็คงจากที่น้องหันก็คงเป็นกระต๊อบเป็นตูบอย่างอี้อยู่มันก็เจ้า
เจ้า มันมีเป็นน้อยแล้วบัดเดี๋ยวเปิ้นจะทำเพิงใหญ่ๆเนาะ
อ๋อ
มุงอย่างดีอ่ะ ค่ะแต่ก่อนนั้นจะเป็นมุงใบตองมุงคาบัดเดี๋ยวเปิ้นบ่ฮื้อมีแล้ว
เจ้า
เปิ้นกลัวไฟเนาะ
อ๋อ
เจ้า จะมาเปลี่ยนเป็นสังกะสีอย่างเงี้ย
เจ้า
ค่ะ
แล้วอ่าครัวที่ขายในกาดงัวที่แบบแต่ก่อนก็มีบัดเดี๋ยวก็มีที่แบบคงเอกลักษณ์ไว้ที่มันบ่เก่าบ่แก่อี้มีหยังมีพ้องอะหยังพ้องเจ้า
อ๋อ เป็นรถเครื่อง รถจักรยานนะคะแล้วก็มีงัวมีควายอะเนาะ
อ๋อ
มีเสื้อผ้า
เจ้า แล้วแต่ก่อนที่เปิ้นว่ากาดงัวนี่ขายเป็นงัวเป็นควายอี้แต๊ก่อเจ้า
แต่ค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้ก็ยังมีอยู่
เจ้ามีตังด้านหลังพุ่นนะเจ้า
ค่ะมีตังด้านหลังค่ะ
มีไปทาง
อืม
แล้วแล้วอ่าระหว่างกาดงัวสมัยแต่ก่อนกับสมัยบ่เดี๋ยวนี้คุณป้าคิดว่าแบบไหนดีกว่าหรือแบบไหนที่คุณป้าชอบมากที่สุดอะครับ
อ๋อ สมัยบัดเดี่ยวมันดีกว่าค่ะ จะดีกว่า มันมีของหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในการนี้เนาะ เขาได้มาก็จะหาซื้อได้หมดเนี่ย อ่า มันจักจูงคนเข้ามาในตลาดนี้อะค่ะ อ่า
เจ้าวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณป้ามากๆเลยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า